ก็
ไม่ใช่ลาเซอร์ที่มันขโมยรถบีเอ็มดับเบิล
ยินดีต้อนรับนะฮะเราเพิ่งคือตะกี้ที่บอกว่าให้ต้อนรับลืมกด record เว้ย <laughs> นี่วันนี้เรามาเล่นกับทีม เรามีชื่อทีมยัง
ไม่มีเราไม่เคยมีเลย
บิ๊กไม่ไม่ บิ๊กแวง
โอ้โหไม่เอามันขโมยคนอื่นมามัน แฟลช
เราตั้งชื่อนี้เลย
Noob and Noob All Star รวม
เอออันนั้นได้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 นู
รวมพลคนโคตร noob
เบอร์แอนแอน
Noob All Star เนี่ย
นูเบอร์แอนแวงเกอร์
เราว่าเราน่าจะทำลายทีมเรานะเว้ย Noob All Star เนี่ย
เอานาก็ได้
เฮ้ยเรารอเรารอนี่ก่อนไง
เฮ้ยหรือเราตั้งชื่อนี้ดีวะแวงเกอร์ไหม
ไม่รอดีเอาเออเว็บเว็บแชร์เว็บเว็บ
What เอ่อ Noob All Star
แวนแชปแวนแชป
แชร์ เว็บแชร์
You must be high
เอารถแชปมาทำพี่อ่ะ
เออ
ไม่ไม่ที่มันแบบอะไรนะ แชร์ไลน์ตัวเองได้อะเออแบบนั้นอะ
ได้นะ
พรุ่งนี้ไงเราจะได้ไทำลาย
แล้วก็ค่อย
พรุ่งนี้ไง
ของทีมเรากันเอง
แชร์
Noob All Star
ตั้งชื่อว่าตั้งชื่อว่า
วันนี้นี่
อะไรนะ เว็บแชปเลย
มีคนบอกให้มีคนบอกเรื่องลายเยอะมันจะไปยากอะไรเราก็เปิด The Garage Project ทำให้คันนี้แม่งเลย ง่ายดี นั่งทำแม่งเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้มันอัปเดตไว้ให้ให้มันดีอะไรนะรถย้ายไป
เออ
warehouse ได้
นี่แหละเดี๋ยวเรานั่งทำนี่เลยเดี๋ยว Garage Project ไปเลย
เพราะว่าในคอมมันให้แต่เอ็ดดี้มาอัปเดตเอ็ดดี้
เอส ดี กับ เอฟ เอส แค่นั้นแหละ
ฮะเอ็ดดี้กับอะไรนะ
เอฟ เอส
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อเห็นเมื่อกี้พูดถึงเอ็ดดี้เออนี่ใช่ใช่การ์ตูนที่มันมีคนสามคนป่ะที่ฉายการ์ตูน
นั่นมันเอส เอส เอส ดี
<laughs>
นี่เล่นสแกเลย
โอ้ แบบนี้ผมผมร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เพราะอะไรหรอกคิดถึงเด็ก
มอนเนอะมอนเกิดทัน
วัยเด็กเลย
ผมกลับไปตอนเด็กๆอ่ะผมดูบ่อยมากผมไม่รู้ว่ามันเข้าข่าย
พอพูดถึงเอ็ดดี้แม่งแม่งพูดถึง
ดีอ่ะ
อ่าโอเค
เอส เอส เอสดี เลย
ปั๊บ
เออ
ไปเรามาแต่งรถกันดีกว่านะครับ ได้เวลาสีเอาสีอะไรดีวะเฮ้ยเดี๋ยวช่วยดูกันจะได้ไหมนะ
แล้วอะไรวะ เอา เอารถแชป
สีอะไรดี
ไอ้ไลน์
แชปต้องสี
สีก่อนสีก่อน
แชปต้องมีรูปแมว
มันทำ two-tone ได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ได้ได้
เดี๋ยวลองดู
ไม่ได้
เออเราทำ base ก่อนเออทำเป็น two-tone ไปเลย
โอ้โหรถอะไรวะนั่นอ่ะสีเขียวสว่างมากเลย
อืม
สีเขียวทั้งรถอ่ะเอ้ย มันคือพืชเดินได้
วีดวีดวีดสโมกวีด
เออวิขา
วีดขา
ขายกัญชา
ไม่อันนี้คือรถวีดแชปขา
เดี๋ยวนี่เว้ยทำให้มันเป็นรถรถสองสี
แน่ใจ
ปั๊บ เราเราทำเบสก่อนไงเออเราทำอุปกรณ์ดนทำอุปกรณ์ดนดนตรีก่อนเบส โอ้
เออ
กูวางจอยทิ้งแบบรุนแรงเลย
ไม่ได้ขำเพราะมุกมันเออเข้าใจหรือดีอะไรนะมันขำเพราะมันแย่มาก
เหี้ยมากหนู
โอ้โหรถขับ
หาเครียดได้
เดี๋ยวมันทำนั่นยังไงวะท็อปโอเค
กูว่านะเมื่อไหร่แบ็คต้าแกจะเขาจะแชร์แชร์แชร์นี่มาวะแชร์ไลน์มาวะจะได้
แชร์ได้พรุ่งนี้ไง
เอ้ย มีคนบอยทำสีลุงอ่ะ
สีลุ้งพรุ่งนี้อะครับคงเสร็จ
เอ้ย
นานไป
มันคือเอ้ยมันคือแชฟเฟ
เอาลายแบบลูกล่วงนี่แหละ มันมันพอดียังวะ
แชฟ
เออพอดีแล้วพอดีแล้วลง
โอเค ป๊าบอ่า คิดว่านะเราควรจะไปเปลี่ยนสีล้อก่อนเว้ย
นี่ไง
เดี๋ยวเรา save ลายก่อน ข้างหน้าเขียวล้วนข้างหลังดำล้วนเนี่ยมัด
คุณเปคุณเป แชฟ แชฟเฟดไง
must be แชปนี่เลยเว้ยแชปมาสเตอร์
แชฟเฟด
แชปมันเขียนงั้นนะพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาที
C H A V C H A V C H A V
C H A V
เออ
ลองลอง search ใน YouTube นะมันจะมีคนพูดเสียงสำเนียงอังกฤษตลกตลกตลก มันคลิปตั้งแต่สองพันหกแล้วอะ
ตีโอไง <laughs> ไม่เกี่ยวและไอตีโอเนี่ย
อยากขายบี
เป๊ะ
เอ็ม เพื่อมาเอารถแชมป์เล่นเนี่ย
มึงขายทำเหี้ยอะไร
ยอมขายรถเพื่อมาทำรถคันนี้นี่มัน
เห็นวิ่งสามร้อยรู้เรื่อง
สุดยอดมาก เดี๋ยวแป๊บนึง เค
วิ่งสามร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยรถเหี้ยอะไรมัน
เราจะทำฝั่งสีดำหรือสีเขียวก่อนดีวะ
เอางี้เอาบ้างผมจะแต่งรถบ้างให้มันเป็นสีที่แบบเอาแต่เอาบีเอ็มมาแต่งให้มันเป็นสี
นะ ดำหรือเขียวก่อนดี
ดำ ดำดำ
ดำแล้วแล้วนายลายแชปเราควรจะแต่งไงวะ
ควรแต่งสีลุงลุงเอ้ยไม่ใช่สีลุงลุงแบบสีสว่างอ่ะ
แต่งให้มันดูเป็นฮิปปี้เหรอ
เออประมาณนั้นอ่ะ
โอ้โห
มันมันเหมือน
เอาละ
ลองลองลองนึกเลยนะ
เก็บบิ๊กแบงเลยอ่ะกูเก็บ กูเก็บบิ๊กแบงไอ้บี
มันเหมือน
เอ็ม ดีกว่า
คุณแม่พยายามขับรถแต่งแต่แต่งรถไม่เป็นคือสีลุงอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ย เข้าว่ะ แชฟซามูไร
แคปโซอะไร
ฉันทำไม
แชฟซามูไร
โอ้โห
แชฟซามูไรเว้ย เออ แล้วเราก็ทำเป็นสองสีไง กลับด้านได้ป่าวะ
กัญชาไหมลุง
อ๋อ ทำไมเริ่มต้นมันก็สวยแล้ววะ
ลุงครับสักกัญชาสักสักถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่มอีกลายหนึ่ง
ลุงครับกัญชาสักถุงหนึ่งไหม
หืม
เล่นสักขนาดนี้เป็นสีกัญชาเลย
What เฮ้ย อันนี้อัดอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวนั่น ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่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 หรอกเราเราเราถือสนุปด็อก
ดืด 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 ดืด
มาจากไหนก็ไม่รู้
อยู่ที่นี่ก็มีดนตรีมาโดยที่แบบ
คือ
เดี๋ยวท่านเล่นอย่างนี้ได้ไหมดนไอ้ smoke weed ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง
ตอนรับสู่ช่วงต่อไปคุณเบเล่นเปียโนตืด
ไม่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 เราจะเล่นนี้ไว้เราจะเล่นในนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปเปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะ
ตืดตืด
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งไม่รู้มันจะได้ยินหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันชื่อเพลงเหรอ ที่กูเปิดฟังนี่
ฮารูโยไม่ใช่แล้ว
อ๋อไอเพลงทำข้าวนั่นนะ
นี
เดี๋ยวแป๊บนึง่เปิดลำโพงแป๊บ
เอ้ย ดู ดูดีแต่แต่ว่าดาบเหมือนดาบเตี้ยไปนิดนึงป่าวะ
เท่ว่ะ โอ้ย โอ้ยดัง
What รีบเฮดโฟน มึงปิดกัน
โอ้ยดัง
โอ้แล้วอย่าท้า
โอเค
โอ้ลาก่อนหูฟังผู้ชมทั้งหลาย
แฉบ
อ่า
เล่นอย่างนี้เองนะ
โอเคเรากลับมาทำข้างนี้ต่อนะฮะ
เปิดเพลงสมวีต่อแล้ว
เราควรจะเพิ่มอะไรดีให้มันดูไปเรื่องเป็นราวไป
ผมไม่เอา
ส่งลิงก์มาทีมีขอลิงก์เพลงว่ะเฮ้ย ลายอะไรดีวะ
ติดลิขสิทธิ์ชัวร์เลยเพื่อน
เออ
มีลายอะไรเท่ๆบ้างเนี่ย
Steam ล่มเรื่องเลย
แฉบกับกับเพลงเพลงวีเซอร์คูเลชั่น
มีอะไรเท่ๆบ้างวะมันมันไม่มีสติกเกอร์ฟาวเคนเหรอวะเสียดายมากเลย
เฮ้ย
ม่อนเป็นไง
ดูเรื่องครับหูฟังแตก
Smoke weed every day day
อ่าธงเอาธงไว้ไหนดีวะ
ไอ้แม่งไอ้สัตว์ ไหนไหนมีระบบไอ้
เฮ้ย ไรมา แต่งรถมั่วๆกันแบบใส่สีมั่วๆให้มันดูแย่
อืมใช่
มีแต่งรถน่าเกลียดเลย
เออแต่งแล้วน่าเกลียด
โอ้ยเหี้ย
ถนัดเลยงานเนี้ย
มึงทำไปเลยนะกูไม่ทำ
เอ้าโอ้
ไหนลองดิเราเป็นลายอย่างนั้นมาปั๊บปั๊บ
Smoke weed every day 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 มอนรู้สึกยังไงเมื่อกี้
โหลาก่อนผมผมเคยจำได้ว่าผมเคยมีหู
ไม่ค่อย work อันนี้
แม่ง smoke weed every day เป็นไงใครเปิดแล้วฟังบ้างวะไอเพลง smoke weed every day smoke weed every day day
ฮะ
ไหนเฮ้ยไอ้ปื้มมาแป๊บนึง
ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เล่นใช่ไหม
แป๊บนึงไอ้ปื้มมาใช่ไหมแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อน อย่าอย่าเพิ่งบ่นใจเย็นเรากำลังใช้พลังอะไรนะ นัก
เดี๋ยวไอ้ปื้มไอ้ปื้มฟังไว้ปื้มฟังไว้
ศิลปะ
ก็ได้ยินตั้งนานแล้วนะ
What ครับ
แอบ
หมดแล้ว
ไว้หมดแล้วสมองกูไอ้เหี้ย ไปตอนบ่ายก็เมากาผสมเกลือแล้วไอ้เหี้ย
อืม
วีเอวีได้
เอ่อเพิ่มอะไรอีกดี
ตอนนี้กำลังแต่งรถแบล็คแพนต้าอยู่
เฮ้ยทำอันนี้ให้มันโค้งตรงกันเออใช่
ต้อนรับสู่เอ่อ Need for ศิลปะก็ไม่ใช่ Need for Speed
วิดบ๊อบลอส
ไม่ไม่ไม่มี นี่ for
บ๊อบลอส
นี่ for we circulation
ค่ะ
บ๊อบลอสครับทุกคนสแปมคับปะลอสด่วน
บาบราส
อ่าเอ้ยผมมันก็ดูแอสแท็กดีนะเออ
เฮ้ย
แตก
คุณคุณเวคุณเวถ้าเกิดคุณจะคุยเรื่องรถแบบเรียกว่าไงอะลายรถเตยคุณต้องทำเสียงเบาๆเหมือนบ๊อบลอสไง
บ๊อบลอส อ่า เดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวเราต้องไปข้างนี้ด้วยนะฮะ
อ่าตรงนี้ได้ครับมีเพิ่มเสียงนิดหน่อยอ่า
กระปะ แล้วไอ้ลายนี้มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี่ เปลี่ยนเป็นสีดำมาฮะ แล้วนี้สีเขียวนะฮะ ป๊าบ
ให้ดูอะไรวะ
มอไอไอปื้มเอ้ยมึงเปิดเพลงอะไรของมึง
เพลงอะไรทีวีบ้านกู
<laughs>
แม่งมาจากจีนเลยสัตว์
Best ที วี ever
อย่า
จริงๆแนวมันก็ดูลายมันก็แนวดีนะเนี่ยว่าโอเคนะ
ผมทำสติกเกอร์บอมดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ก็ดูเท่ดีอย่างนี้เราเราได้ละอ่ะไปเดี๋ยวไปดู
เปลี่ยนสี
เฮ้ย เออใช่เราสามารถทำตรงกระจกให้ให้มันเป็นสีได้ลืมได้ยังไงกันเออ ว่า ป๊า
ก็ทำได้
บ
ไม่เคยรู้
ว่าแล้วมันต้องเล่นทำอย่างนี้
มาว่าแล้วมันต้องเขียวให้สุดดิใช่ไหม มันเขียวให้สุดเนอะ
เออ เดี๋ยวต้อง <laughs> เชื่อเลย
นี่แล้วเขียวอย่างนี้เนี่ยคนขับไม่เห็นด้วยนะเว้ยกระจกเป็นยังไง
มันเอาจริงเว้ย
เฮ้ยเราเราเป็นรถแชร์เราสามารถขับได้โดยเราโดยที่เราไม่ต้องเห็นเว้ย
อาจจะดมกาวอยู่ข้างในก็ได้ใครจะไปรู้ แหมโหดเกิน
หมดเกิน
ขับได้โดยที่ไม่ต้องเห็นกระจกข้างหน้าเว้ยนี่ วัด
แปะสติกเกอร์ใหญ่ๆไว้เลยเหรอ
แชปเดี๋ยวนะ แปะลายหลังแล้วแชปเลยไอ้สัตว์
ปั๊บ โอเค ท็อปตรงนี้เรา ทำ ไม่ใช่สิ
นี่เข้าสู่โหมดศิลปะใช่ไหม
ใช่
ใช่ ต้อนรับสู่รายการเอ่อ เบียร์ลอส เอ้ยไม่ใช่เบียร์ลอส
เดือดร้อนเครียดหรอ
เบลอส
อ่ะตั้งชื่อว่าซับไดซับซับไฟอาร์ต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 เวิร์ก
เย่ เออ
เออม่อนเราน่าจะลง mod ไอ้นี่นะ first person mode ในในรถนะ
ไม่อยากหรอก
ทำได้เหรอ
ทำได้ทำได้ แฮกจากไอ้ Battlefield นี่แหละ เดี๋ยวมีคนทำอยู่
ตรงมันมันมันดูเอียงปะวะมันมันมันเหมือนเอียงเลยอะ
ไม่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 เอียงไม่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 เอียง
ไม่เอียงนะ โอเคแล้วเราก็ทำเพิ่มลายแบบนี้อีกลายหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำเป็นสีเขียวนะครับมันจะต้อง invert กันอย่างสวยงามนะครับ
นี่คนแชทว่าเออวีดวีดเนี่ย
ต้อง invert กันอย่างสวยงาม
เซนอะไร
เนาะ
แต่งลายเพิ่มเลย
ปั๊บอ่า อ๋อตัดกันอย่างสวยงามดู อ๋อ ตัดได้อย่างลงตัว
นอ
อ๋อ เฮ้ยเท่ว่ะ
โอ้เว้ย
นี่เราได้แล้วปิดงานเราได้แล้วรถของเราในวันนี้ เรามีชื่อไหมเราเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ตั้งชื่อว่าแชฟแชฟวีด
เออแชปวีด
เราไม่ได้ขับรถแชปทุกคนเลย
ก็ดีนะ
แชฟวีด
<laughs> นี่ฮะเราได้แล้ว The Garage Project ของเราครั้งที่สามมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะอยากทำก็อยากทำขึ้นมาเฉย
แชฟวีด
ๆอืม
<laughs> ชื่อรถชื่อแชฟวีดโคตรเหี้ยมากเลย
นี่เราไปลองขับนิดนึงตามธรรมเนียมต้องไปขับสักอีเวนต์หนึ่ง
นั่นว่าแล้วมันต้องทำเกมกูหลุดแน่
อันนึงนะ
The Chap วี
รอผมก่อน
Chap Master
ผมอุตส่าห์ส่ง ไม่รู้สิ
Aero Turbo ว่ะ โอ้
อ่ะ ก็เท่นะแต่จะสู้แชฟวีดไม่ได้
เออแชปเทอร์โบไงเออ
เออได้ได้
โอ้
โอ้
ไอ้คิดจริงๆเลย
เออถ้า work กดหนึ่ง
กดอย่าลืมพิมพ์เก้าเก้า
แล้วก็พิมพ์สาธุเก้าสิบเก้าต่อยังไม่เลิกอีก
เลขเก้าเก้ากันอีกแล้ว
<laughs> ถ้า work กดหนึ่ง The Chap Turbo
แชฟวีด
เพราะว่ารถวิ่งเร็วมาก อี บีเอ็มยังสู้ไม่ได้เลย
แม่งมี บีเอ็มแม่งบิ๊กแวงบีเอ็มยังสู้ไม่ได้อะ
เออถ้า work กดหนึ่งถ้าถ้าชื่อนี้ work กดหนึ่ง
และไอ้กดสองนี่คือ
ขอบคุณ อ่าเราไปลองตรงตรงทางด่วนหน่อย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะผมขอ
แอป
ใกล้เสร็จละ
นี่ฮะ รถของเราอะ The Chap Turbo นี่ชื่อที่ถูกตั้งให้โดยความมิกจากคนเล่นกับคนพิมพ์
อืมนะ
คนเล่นกับคนดูรวมกันนะครับ เนี่ย
กำลังแต่งรถเหมือนกันเดี๋ยวกำลังจะออกมา
มันอาจจะดูเละแต่แต่มันเท่นะดูดูดูโหแล้วแล้วดู
โคตรเขียวเลย
กระจกเป็นรอยน้ำ สีเขียวเขียวสลับดำเนาะ
ไหนขอดูหน่อยมองไม่ค่อยเห็น
อ่า ดูดูลิงก์ในไลฟ์เลยอ่ะ ดูลิงก์ในสกายเนาะเห็นว่ามันตัดเป็นสีดำอย่างสวยงาม
เห็นแล้ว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 สวยงามมากเลยแชปแอโร่เนี่ย
เออ
แชปแชปเทอร์โบ
อ่าแล้วก็ผมเอา
แคปเทอร์โบ
เขาเรียกว่าดูดี
รถผมออกไปแล้ว
ผมจะบอกว่ารุ่นนี้ต่างประเทศเอาไปทำเป็น drag car เยอะมากรถมันถูก
ซีเป็น ซีวีเนี่ย
นี่เราเราดับเครื่องก่อน
กำลังออกมาละลงลงเดี๋ยวมาดูฝาแฝดฝาแฝดลุงมาละ
อ่ามา
วิกแวงวิกแวงมาละวิกแวงแชปมาละ
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยคุณนายคุณมีรถแชฟเหรอ
ไม่ไม่เอารถ บี เอ็ม มาแต่งมาแต่งแชป
อ่า
อ๋อ คือผมไม่ได้แต่งแบบแชฟ
โอ้โห เดี๋ยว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 
สติ๊กดูสติ๊กเกอร์บอม
เดี๋ยว ไม่น่าใช่นะ
<laughs>
สีก็ดู
ไม่น่าใช่ทำไมมันเขียวประหลาดประหลาดมัน
เขียวแป๊บ
โอเค มีความพยายามถือว่าเป็นพรรคพวกกัน The Chav Family ถ้าแชฟหมดทุกคนจะดีมาก
ไอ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 มอนเตอร์แอโร่ไม่เป็นตัวแผกเลยไอมอน
ไอ้ไอ้ไอ้
แผกเลยไอไอกระต่ายมานี่เลย
เออจัดการจัดการเขาซะอย่า ตูม
จะเล่นรถบังกันหรืออย่างไร
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ warp มาตรงฟูฟิกหน่อย
ฮะ
warp ไปตรงฟูฟิกหน่อย เราจะไปลองดูว่าแชฟแล้วเดี๋ยวคนดูย้อนหลังเขาจะงงว่าแชฟคืออะไร warp ไปตรงฟูฟิกหน่อยไอ้ทางด่วนน่ะ
แชป คนคนหนึ่งนะ กำลังว้าไป
สำหรับคนที่สงสัยนะฮะ อ้าวไหน พอดี record อยู่ อธิบายให้คนดูเขาฟังหน่อยดีแชฟคืออะไร
ไอมอนอธิบายกูไม่รู้
อ่าอย่างนี้มันคือมันคือการอธิบายคนเลยของคนอังกฤษอ่ะ ลองไปฟังคนอังกฤษ accent เขาดิคนอังกฤษนะไม่ใช่คนอเมริกัน
เขียนอย่างนี้ใช่ไหม
C H A V อ่ะ C H
อ่ะ
อ่า
ลองลองลอง search YouTube เลยก็ได้ ซี เอช เอ วี อ่ะมันจะมี ไม่รู้คลิปคนดูเยอะมากเลยประมาณ ไม่รู้อ่ะอุ๊ยงานเข้าโทษที
แล้วมันก็มาชนอะไรเราเนี่ย ถอยมาถอยมาถอยมา
ผมถอย
พ่อมึงชนกู
ไม่ได้ชนแค่แตะ
มา ขอขอสักคนสองคนพอสี่คันที่มันไม่พอ
อยู่ไหนวะ
เรามาเริ่มตรงจุดเดิมอะ
ที่ที่ทำให้เราเกมเออโดนแว็กกันกระหน่ำ
เออครั้งนี้เนี่ยเราได้ทำการแต่งอย่าง elite มาแล้วนะครับ แล้วชนอะไรเนี่ย
โทษที
เราได้ทำการแต่งของแบบ max สุดยอดทุกคัน แล้วขอขอสักคนหนึ่ง สองสองคันพอ
เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้เออเอาไหนดีคนไหน
อ่าเฮ้ยมันต้องแชทเจอแชทดิเออ ไอไอดิฟขับออกไป ดูไม่เข้ากันเลย
อะไร นี่ผมก็แชร์แล้วแค่ใส่สติกเกอร์เยอะไปหน่อยผมเมา
<laughs>
ผมเมา
เมาจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ
The Chav Family ทุกคน
screenshot กันนะ
ผมเมาแล้วผมแบบแปะสติกเกอร์เยอะไปเลยอ่ะ
ไอ้ screenshot ในในในนี่อ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนกล้อง โอเค
น้อยแล้วก็มีสีเขียว
มันมันไม่เปลี่ยนกล้องให้อ่ะเดี๋ยวนะ อ่า
แข่งกับ burn ยางใช่ไหม
เฮ้ย ทำเป็นรถแบ็คไงเออ
อุ้ยเลื่อนเลื่อน
อ่าลื่นลื่นลื่นโอ้ย มีมีออกตัวก่อนนี่นี่คือ The Garage Project ของเราวันคันที่สามวันนี้
โอ้ย
The Chav Turbo
โอ้ย แชฟเทอร์โบนะ
เสียดายว่าดูภายในรถไม่ได้
และคันต่อไปคันข้างๆเราคือบิ๊กแวงแชฟ
เออ
บิ๊กแวงแชฟ
และครั้งและตรงกลางเราก็คือแชฟที่มีลายเยอะมาก เอาละเราจะลองหน่อยไหม ใครจะเป็นคนนับดี
ลองลองลอง
เราวิ่งทางตรงก็พอ เราคงไม่ต้องใช้เลนหรอก เดี๋ยวมันให้ย้อนกลับไปอีก
เอาแล้วใครจะนำ อ๋อนี่ไง accept
นี่ฮะแชฟคืออะไรคุณดูความเร็วรถนะครับ
เออหนีก่อนตอนแรกต้องหนีก่อนมาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว
นี่คือที่มาของ The Chav Turbo เพราะมันโคตรเร็ว
บิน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  โอ้โห
อื้อหือ
เรียบร้อย
เหี้ย แม่งพารถพังอีแสด
เฮ้ย เลย
นั่นไงเทอร์โบบินแล้ว เยี่ยมชนะแล้ว
เออ ชนะเลย ห่างเกิน
ไอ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 
จำช่วงแรกได้ไหมที่ถามว่ารถคันนี้มันทุกอะไรดี ผมว่าได้คำตอบแล้ว
สำรอง
มันมันทุกอะไรวะ มันทุกอะไร
อัธวีตเนี่ย
และรู้ด้วยว่าทำไมตำรวจต้องไล่ <laughs> เร็วเกิน
แล้วเกินสามร้อยห้าสิบแรงม้าเฮ้ยสามร้อยสามร้อยไมล์
ไม่ใช่เพราะแรงเกินเว้ยแค่สีมันสว่างเกินต้องโดนจับ
แล้วก็เบิร์น ด้วยล้อหน้าด้วยรถขับขับหน้านะฮะ
ทำไมปรับมีเดียมยังกระตุกวะ เฮ้ย เกมเกมพังแล้วปะเนี่ย
ก็น่าจะ
เออ
อืมทำไมอ่ะ ตอบหน่อยได้ไหมอ่ะ
เกมมันแหลก
แลกทีม ดีที
วิ่งเต็มหลังอะ
วีด
ก็ดีเลยสัตว์
เออผมชอบชอบ
กดไลค์ได้เลย
เออ อ๋อ
แต่กำลังวาร์ปมา
มันจะเท่กว่านี้ถ้าเกิดเรามีรถแบบนี้ในชีวิตจริง
โหคงหล่ออ่ะ
รถแชฟบีดเฮ้ยแชฟอะไรนะแชฟเทอร์โบใช่ไหม
เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อน มี soundboard ซะด้วย
รถคันนี้ใครวะอ้าวซีวิกเอื้อ
โอ้ย
แหมแชฟเทอร์โบ
แชฟ มีเต็มหลัง
สิ่งที่เราลืมทำตลอดการแต่ละครั้งนี้คือเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้อ่านว่าแชปลืม
เออเหมือนกันว่าเดี๋ยวใคร
เออผมใช้ป้ายทะเบียนว่าบีเมอร์
ไหนว่าขอดูดิ
บีเมอร์
ขอดูดิ
เรามีทางนี้ทางมันโอ้โหเราเฮ้ยเราวิ่ง
ดีมาก
ย้อนกลับขึ้นทางด่วนไปดีกว่าไป
โอ้ยโทษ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 
เราลองวิ่งย้อนกลับไปดีกว่ามา
ซิมอนขอดูดิ ให้แชฟถอยไป
ไม่เอ้ยเดี๋ยวเจอสามร้อยแรงมา
วิ่งย้อนกลับขึ้นทางทางด่วน
ดีมาก
แล้วกลับทางไหนเนี่ย
เออผมไม่รู้เหมือนกันเราวิ่งมาเร็วเกิน ที่จำได้มีโค้งอ่ะ โค้งยาวมาก
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็
นี่ทำไม โอ้ เดี๋ยวก่อน
ยังไม่แข่งเลยใจเย็นๆ
ไอ้เหี้ยแค่นี้ชน
เฮ้ยเรากลับขึ้นทางด่วนไปไงคือ
ตายไปที
คือเราไม่แข่งไงแต่ว่าแบบ ไอ้นั่นเขาเรียกว่ายังไงอะ เออจะเทสความเร็วดูอะไรอย่างเงี้ย
คนนั่นไงว่า
แชปเอ็ม
ทางตรงอะแชฟชนะแน่ถ้า
ทางนี้ถูกละ
ถ้าเกิดเลี้ยวอ่ะ
เฮ้ยจะไปฟุกลิกไหมลองดูก่อน
โอ้ย
ดิฟเป็นเรื่องเลย
นี่
แม่งคันนี้แม่งวีเต็มหลังเต็ม
เฮ้ยมาเราเราจอดตรงนี้ดีกว่าเออขึ้นขึ้นเนินด้วยนี่ จอดรอละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เลยไปแล้ว
ขอยาว
นี่ฮะมาด้วยบังเอิญใครที่ดูย้อนหลังอยู่อยากได้แนวไหนเอาเอาชื่อรถมาด้วยนะ บอกแนวพิมพ์มาในคอมเมนต์นะอย่าชนนะเว้ย โอ้โหไม่ทันขาดคำกำลังขายของเลย
โทษโทษโทษ
ฝากระโปรงหลุดครับ
กำลังขายของมาเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งวันหนึ่งใจเย็นใจเย็น
ไปเหยียบเข้าไปใกล้ๆหน่อย
อ่ะขยับมามาใกล้ๆดิ
มา เราเอาถึงเอา
ใกล้ไหม
เดี๋ยวนะเราขับไปทางนี้มันจะมีป้ายสี่สิบห้าใช่ไหม มันจะมีป้าย speed limit ใช่ป่ะตอนที่เราถอยมาทีแรกอ่ะ
ผมไม่รู้อะ <laughs> ผมไม่เคยสนอะ
เออ ไม่รู้แหละเอาเอาเอาสุดทางตรงแล้วกันอย่างนั้น แต่เราคงเราคงไม่ต้องท้าอะไรป่ะ
เอาเอางี้เอางี้เออดูใน
ท้าก็ได้ท้า
minimap นะเห็นทางส้มๆไหมขับต่อไปเรื่อย
อืม
อ๋อ
ๆง่ายสุดละ
ขับไปเป็นแบบวากันนายว่างั้นนะ
เออทางส้ม
เอาสุดสีขาวไหมอ่ะ
สีขาวมันเลี้ยวเยอะไหมเอา สีส้มเนี่ยตรงสุด
สุด
ไอ้ปื้มมันทำอะไรตรงนั้นวะ
ตรงไหนอ่ะก่อนก่อนสีขาวเหรอ
ไอ้ปื้มมาทำเฮียอะไรวะ
เออ ไม่ไม่มันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยสีส้มๆเนี่ย
โอเคไปงั้นเท้าลันเลยมาเท้าลันเลยมาเพราะว่าเดี๋ยวข้างหลังเขาจะมาชนเราเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นไปก็ถึงสีส้ม เออ อ้าวไม่เห็นชวนเลย
เอายังไง
หัวแล้ว
ยังไม่เห็นชวนเลย
เอาเอาลันอยู่
เอาบ้านอยู่เหรออ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้กำกับหลังนะ
ไป
เกือบมันกลับหลังนะ ไม่เห็นมีอะไรเข้ามาเลย
ช่างมันนะ นี่ยังยังไม่กดนอนด้วยแซงแล้วเฮ้ย
ตัดเข้า
กูไปแล้ว
น่ารักจริงๆ
เชฟ
ไม่อยู่ ผมไม่อยู่ในการแข่ง
เลยเลยครับ
เฮ้ยเรายังตามทัน
แชร์ แชร์ผ่านหน้านี่จอสั่น
อย่าหือเดอะแชทเทอร์โบนะเว้ย
แชฟทำแล้วว่าไงอ่ะเจอบิ๊กบิ๊กแบงแชฟหน่อย
โอ้โหแชร์รถแชร์กองกำแพง
เออรถแชทสามารถกินกินกำแพงได้หรือเปล่าเทพขนาดไหนอ่ะเออ
กินเข้าไป
คือสไปเดอร์แชร์
อ๋อโอ้โห render ไม่ทันรถเยอะไป
เออ แม่งอีกอ่ะ
อ๋อ
เข้า
พอมาหอมพอหอมปากหอมคอนะอ่า
ถ้ากูไม่ชนนะ
ผม
โอเค
ผมมันแค่สองคน
นี่ สภาพเยินหน่อยแต่ก็โอเคนะเดี๋ยว Garage Project เราวันนี้แชปเทอร์โบใช่ไหมสรุป
ไม่สนเห็นว่ามันแชฟแชฟมันจะแซงกูแล้วเอาบอลเป็นไรบอลเป็นไร
เอาละ เดี๋ยวเราจะถอยเข้า
เลย
garage ไปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะถอยไปซ่อมรถก่อน
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสีรถ
ถอยไปซ่อมให้เรียบร้อยก่อนนะอืม แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวคงจะปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวคงจะพักไปกินข้าวแล้ว
โอเค
โอเค
นี่เดี๋ยวเราออกต้องออกไปข้างนอกก่อนแป๊บนึง
แอป แชฟเทอร์โบ
แล้วเทอม
เฮ้ยสองคนนี้จะมีสามคนนี้มีอะไรจะฝากผลงานเปล่า
ไม่มีอะไรป่ะหรอก
เฮ้ยฝากช่องได้นะฝากช่องได้นะ
นานเจอเจอทีหนึ่งโอ้โห
ฝากช่องฝากแฟนเพจได้นะเออเอาตามสะดวก ให้ที่ขายของนะเนี่ย
ลืม เอ้ยที่เราลืม ยู อาร์ แอล ช่องตัวเองอ่ะ เอ็ม วัน หนึ่งแปดศูนย์แปดจ้าเราเล่นฮ่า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 
เออเอาง่ายๆ ใครจำเราได้บ้างเนาะ
เฮ้ยบอกไปเลยช่องทำอะไรมา
ฮะ
เออช่องทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเราเปิดที่ให้ให้ขายของแล้ว
เออง่ายๆนะคือเอาง่ายๆทูผมทำไอ้เนี่ยไอ้นะ โปรโมชั่นเพลง อี ดี เอ็ม
อ่าทำเพลง
อะไรซินวาโปรโมชั่นแค่นั้น
อ่าโอเค
ขายแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องไว้เพราะว่าสองคนนี้ไม่เบามากฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์เป็นเทคไว้ให้
เอ่อ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช ลาเป็นสั้นไนคอ
โอเค
อ๋อ
ถ้าอ่านไม่ออกอีกก็เดี๋ยวเราก็แปะไว้ข้างล่างเออ
โอเค
ต้องแปะเทคไว้ข้างล่างแล้วขนาดนั้น
มีงี้ด้วย
มันทำได้ไม่ใช่เหรอมึงก็มี
เออ
ใคร
ของมึงอะ <laughs> ช่อง
โอ้งานเข้า
ไงจัด
แค่พิมพ์มอนไมตีลงใน YouTube ก็เจอแล้ว
เอาเหรอ
เออ
เอมอนนี่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ M O N D M I G H T Y ง่ายมาก
โอเคงั้นเดี๋ยววางสกายก่อนนะ เดี๋ยวไปกินข้าวละ
เจอกัน
โอเค เอาละครับแล้วไอ้ใครข้างหลังมันข้างอะไรมันจ่อวะเนี่ย ต้องไม่ใช่แล้ว เออเอาละแล้วก็ปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูในย้อนหลังใน YouTube ด้วยนะครับ Donate ก็ให้เป็นกำลังใจนะดูไลฟ์ก็อย่าลืมกด favorite ด้วยนะครับไม่ว่าจะดูใครก็ตามนะฮะแล้วทิ้งท้ายในวันนี้ครับ The Garage Project ของเราครั้งที่สามมา The Chav Turbo สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ